ชาววันจันทร์ Monday สวัสดีค่ะชาววันจันทร์อีกครั้งนะคะ เรามาดูของปีนี้นะคะสำหรับชาววันจันทร์ ก็จะเป็นการเปิดไพ่เลยว่าเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูเดือนแรกก่อนเดือนมกราคม แม้ว่าจะผ่านมาแล้วหลายวันเราก็จะดูอยู่ดีนะคะ โอ้ไพ่ออกมาสองใบเอาแล้วเนาะไพ่ออกมาสองใบนะคะ เดือนคนเกิดวันจันทร์สำหรับเดือนแรกนะคะ เป็น Page of Swords กับ Three of Swords ดาบมาสองอัน แปลว่าเดือนนี้นี่มีอะไรผิดหวังอยู่หลายส่วนนะคะ ทั้งเรื่องความรักและเรื่องของการงาน แปลว่าคุณไฟและต่อสู้มามากเลยสำหรับคนเกิดวันจันทร์ เดือนนี้เดือนมกราคม บางคนอาจจะมีการแบบเลิกรากับคนรัก หรือว่าอาจจะแบบรู้ความจริงบางอย่างจนจนออกจากความสัมพันธ์เดิมๆ หรือว่าเพิ่งมารู้ตัวว่าตัวเองอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์สามคนนะคะ แต่คุณสู้มากเลย คุณสู้ ถ้าเรื่องความรักคุณสู้มากเพื่อที่รักษาความรักนี้ไว้ แต่ว่า แต่ว่านะ มันคงจะถึงเวลาแล้วแหละนะคะ มันคงจะถึงเวลาแล้วแหละ เพราะว่าไพ่ตัวนี้ออกทีหลังเนาะ มันถึง มันคงจะถึงเวลาแล้ว ต่อให้สู้มามากแค่ไหน แต่มันคงจะถึงเวลาของคุณแล้วที่จะตัดสินใจได้ว่าความสัมพันธ์ลับๆ ความสัมพันธ์ที่มารู้ตอนเนี้ยจะตัดเลย จะตัดสินใจยังไงก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วตอนนี้ หรือถ้าไม่ใช่เรื่องความรักจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ คุณอาจจะรู้เรื่องว่าคนที่อยู่ข้างหลังคน คุณที่คนที่เอ่อเหมือนจะ support คุณเนี่ย คุณที่คนที่คุณ fight เพื่อเขาเนี่ยไม่ได้ fight เพื่อ ไม่ได้เห็นค่าในการต่อสู้ของคุณที่ให้เขาเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะรู้เรื่องราวพวกนี้แล้วอาจจะรู้แล้วก็ออกจากความสัมพันธ์นั้นออกมาแล้วนะคะสำหรับเดือนมกราคมเรื่องเด่นก็จะเป็นเรื่องนี้ มกรากุมภาพันธ์เรามาที่กุมภาพันธ์ของชาววันจันทร์โอเคนะคะ เดี๋ยวขอสักครู่นะคะ อืม มันตกไปข้างล่าง เอาใหม่เอาใบเดียว ของชาววันจันทร์นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ ขอดูแค่เรื่องเด่นนะคะ กุมภาพันธ์ เดือนกุมภาพันธ์มี Page of Wands เรื่อง <laughs> โอเค เดือนกุมภาพันธ์นี่ Page of Wands เป็นเรื่องราวที่ว่าคุณจะกลับมาเน้นเรื่องการงานมากขึ้น เหมือนคุณสามารถจัดการงานของคุณได้ละตอนนี้ ตอนนี้หมายถึงในเดือนมีนาค่ะนะคะ เพราะว่าหลังจากคุณผ่านมรสุมในเดือนมกราคมไปแล้ว เดือนมีนา เดือนมีนา เดือนกุมภาพันธ์ของคุณเนี่ยจะค่อนข้างดีขึ้น โดยเฉพาะเด่นในเรื่องงาน เหมือนว่าคุณเนี่ย โฟกัสที่งานมากขึ้นนะคะ นะคะ เด่นเรื่องงานแปลว่างานดีนะคะ แต่ถามว่าจะดีปังถึงขั้นควีนไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ถามว่า มันจะโอเคไหมงานจะโอเคนะคะ นะคะ มีโปรเจกต์เล็กๆให้ทำจุกจิก จะสบายมากขึ้นนะคะ มีนา โอเค ขอโทษค่ะ มีนาคม มีนาคมเนี่ย เริ่มอีกแล้ว เริ่มเข้าสู่ The Moon อีกครั้งหนึ่ง คุณอาจจะเป็นตัวกลางของความขัดแย้งบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นจุดกลาง ของ เรื่องบางอย่างที่คุณรู้แต่คุณก็ต้องปิดปากเงียบไว้นะคะ ของเอ่อมีนาคม ก็ทำถูกแล้วแหละ ปิดปากเงียบไว้ แล้วก็เดินไปทางสายกลางของตัวเองค่ะ ไปเลยค่ะ ตรงกลาง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ คุณก็ทางสายกลางเอาไว้นะคะสำหรับวันจันทร์นะคะ มีนาคม ไม่ว่าจะมีความขัดแย้งระหว่างสองฝ่าย หรือว่าอะไรให้คุณมุ่งเน้นที่เป้าหมายให้อยู่ในความสงบ ก็สนใจสนใจก็ได้แต่ว่า go อะไปตรงกลางไปเลยทำสิ่งที่คุณควรที่จะทำนะคะ แล้วก็ อย่าโฟกัสอะไรที่จะดึงคุณเข้าไปในปัญหานั้นก็ไม่ต้องไปโฟกัสมัน โฟกัสแค่ตัวเองนะคะ วันจันทร์ ชอบไพ่นี้จังเลยน่ารักมาก เอ่อต่อไป เมษา โอ้ย เมษาของชาววันจันทร์เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบอึดอัดมากขึ้น อึดอัดมากขึ้นเอาอย่างนี้ละกัน ถ้าเดือนนี้คุณสามารถตัดปัญหาตรงนี้ได้อะมันก็จะไม่มีความอึดอัดนี้เกิดขึ้นเนาะ มันจะมีความอึดอัดเกิดขึ้นดังนั้น ให้ให้เตรียมตัว แล้วก็ปล่อยวางตั้งแต่ตอนนี้อะเนาะ มีภาวะบางอย่างให้อึดอัดแล้วก็ต้อง ตัดสินใจนะคะ หรือบางทีก็อาจจะถูกมัดมือชกให้ทำบางสิ่งบางอย่าง ดังนั้นก็ นะคะระวังเอาไว้ ต่อไปขอดูใน พฤษภาคมนะคะ ตามมาเลยค่ะ พฤษภาคมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนตรงนี้ถูกมัดมือชกละ ฉันไม่ไหวละ ฉันก็ไปค่ะ <laughs> ตัดสินใจแล้วค่ะ จะไปแล้วค่ะ ไม่อยู่แล้ว ดังนั้นถึงเวลา ถึงเวลาละมา เอ่อ เมษาพฤษภา พฤษภาคมมาปุ๊บ คุณก็เริ่มรู้ละ ตัดสินใจละ ที่จะ ไป อยากที่จะไป นะคะ ก็ทิ้งก็ทิ้งได้เลย แล้วหลังจากนั้นมาที่เดือน มิถุนากำลังไล่เดือนอยู่ <laughs> มิถุนายนนะคะ ตัวนี้ มิถุนายนของคุณเนี่ยก็ถ้าใครจะแต่งงานก็มีเกณฑ์จะแต่งงานเลยนะคะ ถ้าไม่มีแฟนตอนนั้นยังไม่มีแฟนนะคะ ถ้าตอนนั้นยังไม่มีแฟนคุณก็จะอาจจะได้งานใหม่หรือการเฉลิมฉลองสิ่งใหม่ๆ หรือเจอคนใหม่ที่ดีกว่านะคะ หรือเจอคนใหม่ที่ดีกว่าเนาะสำหรับพฤศเอ่ยมิถุนายนของคนวันจันทร์ มิถุนาแล้วก็ต้องกรกฎากรกฎาของชาววันจันทร์ ขออนุญาตนะคะกรกฎาของชาววันจันทร์มาแล้วค่ะ เรื่องดีๆมาแล้วของชาววันจันทร์ Nine of Cups Nine of Cups ทีนี้บริบูรณ์พูนผลเลยค่ะ บริบูรณ์พูนผลเลย หลังจากผ่านเรื่องราวต่างๆมาสาม สามเดือนนี้ แล้วก็เริ่มดีขึ้นในเดือนมิถุนายนนะคะ เริ่มดีขึ้นในเดือนมิถุนายน มามิถุนากรกฎามากรกฎาสบายแล้วค่ะ เริ่มสบายละ สิ่งที่คุณแบบจัดการมาตลอดหรือว่าปล่อยทิ้งมาตลอดมันก็ดีขึ้นละนะคะ โอ้ยมีอิสระมากขึ้นในเดือนถัดไปเลยค่ะ สิงหาคม สิงหาคมนี่อิสระเลยค่ะ อยากเที่ยวไหนก็เที่ยวแต่อย่าเที่ยว <laughs> เที่ยวก็อย่าประมาทนะคะ เพราะว่านี่ไม่มองทางเลยนะคะ อาจจะหลงตกลงไปได้นะคะ ดังนั้นการเดินทางหรือว่าอะไรหรือว่าการที่คุณได้อิสระมากๆก็อย่าหลงจนเกินไปนะคะ สิงหาคมเนาะจะสบายขึ้น กรกฎาสิงหา กันยา กันยา Luna Lepin อืม Luna Lepin เป็นพระจันทร์ก็จริงนะคะ แต่เป็นพระจันทร์ที่อยู่ในคืนแรม อาจจะเหงาหงอยสักหน่อยนะคะ อาจจะมีเรื่องให้ ให้ไม่สบายใจ ดังนั้น เดือนนี้เนี่ย เดือนนี้ต้องมีเรื่องให้ไม่สบายใจ มีเรื่องให้ทุกข์ใจ อาจจะมีเรื่องให้เหนื่อยใจหรือว่าเสียใจนะคะ เสียใจ ก็ ตุลาคมนี้ก็ ก็อาจจะมีเรื่องให้เสียใจ ดังนั้นก็ควรที่จะแบบเตรียมความพร้อมของหัวใจของเราให้ดีเนาะ ว่าเราอาจจะเราอาจจะไปเผชิญปัญหาบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะไปเผชิญเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะทำให้เราทุกข์ใจมากๆ ดังนั้นเชื่อได้เลยว่าคุณจะผ่านเดือนนี้ไปได้นะคะ ปึ๊บ ตุลา กันยา พฤศจิกาธันวา โอเค <laughs> กำลังไล่ ตุลากันยา โอเค ดีขึ้นนะคะ มีเรื่องเสียใจ คุณจะผ่านมันไปได้ เข้าสู่เดือนกันยายน ทีนี้ก็จะสบายขึ้น สบายขึ้น คุณมุ้ง มุ้ง มุ้ง มุ่งเน้นเรื่องงานเลย ก็โอเคขึ้นนะคะ ถ้าเน้น ถ้าจะเน้นตรงนี้ได้เลยนะคะ เหมือนคุณจะไม่แบ็คไปสู่ความรักแล้ว คุณจะมุ่งงานอย่างเดียว พฤศจิกายน พฤศจิกายนของคนเกิดวันจันทร์นี้ก็ดีนะคะ คุณอาจจะได้เดินทางไปเที่ยวหรือว่าเดินทางไปทำงาน ในสถานที่ใกล้น้ำ หรือว่าอาจจะเป็นงานที่ที่ต้องเดินทางไกลเลย เออ อาจจะเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ย หรืองานที่ต้องแบบดูแลนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ไม่รู้อะงานก็จะปังมากขึ้น เดินทางไกลมากขึ้นนะคะ ก็จะดีนะคะ พฤศจิกาธันวาจบปีเป็นยังไง เรามาจบปีกันเถอะ จบปีด้วย Moonlight นะคะ คุณจะเข้าใจอะไรมากๆขึ้นนะคะ ตรงเนี้ยผ่านเรื่องราวความเสียใจ คุณเผชิญหน้ากับมัน ตอนนี้ก็คุณเผชิญหน้ากับมัน แต่ว่าคุณไม่ได้หันไปมองมันเลยอะ ไม่ได้สนใจมันเท่าไหร่ ไม่ได้ไม่แบบ อืม คืออาจจะจะหันไปมอง ตอนนี้คุณไปมองมาละ จันทร์เต็มดวงที่สว่างสวยคุณพร้อม พร้อมจะที่เข้าใจอะไรมากๆขึ้น แม้ว่า เรื่องราวที่ผ่านมามันจะไม่ไม่สมดุลเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนั้นมันจะโอเคขึ้นสำหรับคุณนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ดังนั้นก็หน้าไพ่เป็น Six of Swords นะคะ คุณอาจมีภาระที่จะต้องดูแล อาจมีภาระที่ต้องดูแล หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่จะต้องทำ มีเรื่องงานมากมายที่ต้องทำ ดังนั้นอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันจันทร์ อะไรดีรับไป อะไรไม่ดีปล่อยผ่าน แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ